โอเคจ้า วันนี้พามาชมสวนมะระเนาะจ้ะ อี พี ใดวะจำบ่ได้ <laughs> พาชมมะระอีกเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่โอ้ยมะระเฮาได้ตัดอ่าอาทิตย์ละเที่ยเนาะจ้ะเนาะอาทิตย์ละเที่ยเพราะว่า มันใหญ่ซ่าเด้มะระเฮานี่ใหญ่ซ่าใหญ่ซ่าเนาะจ้ะเนาะได้ตัดอาทิตย์ละเที่ยแล้วก็บ่คู่กันพร้อมเนาะจ้ะที่จะมาเว้าสู่ฟังเพราะหมู่ก่อนคนฟิลิปปินส์เนาะเขาเจ้าบอกให้ปลูก เขาเจ้าบอกให้ปลูก เขาเจ้าว่าก่อนก่อนปลูกแน่ว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยเอ่อปลูกเนาะจ้ะปลูกแล้วก็อ่าก่อนก็ขายให้เพื่อนเนาะจ้ะเพื่อนฟิลิปปินส์เนาะจ้ะอ่าว่าแต่โพสต์ลงเฟซนี่บ่คู่กันเนาะจ้ะโพสต์ลงอ่าช่องฟ้าเนาะจ้ะช่องฟ้าบ่คู่กัน <laughs> แฟนก็เลยว่าอย่าไปโพสต์อีกว่าซั่นว่าจ่มให้ก่อนแล้วหนึ่งจ่มให้ก่อนแล้วหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะวันนี้อาทิตย์นี้ก็เลยบ่โพสต์เลยบ่โพสต์เนาะจ้ะเพราะว่าพวกคันได้คู่กันอยู่เดี๋ยวนี้ติดหนี้จ้ะติดหนี้เขาเจ้าบ่อยากจะเว้า ติดหนี้มะระเนาะจ้ะเนาะติดหนี้มะระสั่งคนละปอนด์สองปอนด์เนาะบัดนี้หน่วยหนึ่งมันเบาอุ้ยมีแมงอ่าปลอดสารพิษของแท้เนาะจ้ะของแท้มีแมงจอแล้วก่อนก็บ่ได้ฉีดยานำเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ฉีดยาจ้ะเอ่ออันติดหนี้มะระจ้ะติดหนี้มะระอุ้ยมีอันเน่านิดนึงเนาะจ้ะเนาะฝนตกบ่ปะฝนก็หัวจะตกเด้บ่ฮู้กันลูกเน่านี่จ้ะอ่าหน่วยหนึ่งมันเบาเนาะหน่วยหนึ่งมันเบาอ่าสามหน่วยพุ่นนี่ต่อปอนด์น่ะสามหน่วยพุ่นนี่จ้ะต่อปอนด์มันเบาจังซี่นะจ้ะมันเบาบัดนี้อยู่อยู่ร้านค้าจังซี่เขาเจ้าก็ขายแพงเนาะจ้ะเนาะก่อนก็ขายอันก่อนก็ขายลดลงมาอีกเหรียญหนึ่งสำหรับร้านค้าจังซี่นะจ้ะเพราะว่าขายให้หมู่เพราะว่าเฮาคันเฮาขายถูกคักเฮาก็บ่ได้ราคาหยังเนาะจ้ะซึ่งมื้อนี้ก่อนก็ขึ้นราคาคือกันจ้ะราคาของก่อนก็ขึ้นคือกันเพราะว่าอีหยังมันก็แพงเนาะจ้ะเนาะอีหยังเฮาซื้อมันก็แพงบัดนี้ <laughs> ปุ๋ยก่อนก็บ่มีหดแล้วก่อนก็เลยเอาหมูมาเลี้ยงเอาหมูมาเลี้ยงเอาหมูมาเลี้ยงก็เลยอ่าใส่อันใส่ขี้หมูสินะจ้ะนี่จ้ะลูกน้อยก็กำลังมาเลยใส่ขี้หมูอ่าน้ำหมูสิแม่จ้ะน้ำหมูที่เฮาอาบน้ำให้หมูเนาะจ้ะเนาะมาหดมาหยังนี่จ้ะสาเหตุที่เอาหมูมาเลี้ยงขี่รถเป็นซื้อเป็นชั่วโมงหมุนเด้อจ้ะ <laughs> ไปสุดกอพุ่นน่ะโอ้น่ะเบิ่งแน่อันมะระเนาะจ้ะหน่วยมะระ <laughs> นี่จ้ะได้ได้น้ำได้น้ำอ่าน้ำอาบหมูเนาะจ้ะเนาะเอามาหดนี่จ้ะหน่วยน้อยก็กำลังจะมาอยู่นี่จ้ะมื้อนี้เฮาสิตัดแล้วนี่จ้ะอันก็แก่แล้ว มันก็เป็นจั่งซี้เนาะเบิ่งแน่อัน คือคล้ายๆหน่วยจะเน่าจั่งซี้นะมาหาสาเหตุบ่ได้เนาะก้นเออก้นมันก็เป็นจั่งซี้พอตัดแล้วจ้ะพอตัดแล้วเดี๋ยวสิตัดมื้อนี้จ้ะตัดมื้อนี้ตัดเข้าเมืองแล้วจ้ะมื้อนี้แต่ละหน่วย บ่คู่กันเนาะจ้ะ ก่อนติดหนี้เพื่อนเนาะจ้ะ ติดหนี้มะระเนาะจ้ะ อาทิตย์นี้ก็เลยบ่โพสต์เลย บ่โพสต์เพราะว่าเอาไปใช้หนี้เขาเจ้าก่อน อันเดี๋ยวนี้ก็ค้างอยู่จ้ะ ค้าง ค้างเขาเจ้าอยู่ เพราะว่าเพื่อนฟิลิปปินส์ก่อนหลายเนาะจ้ะ เพื่อนฟิลิปปินส์เป็นสิบกว่าคนเนาะจ้ะ ที่อ่าที่สั่งผักก่อนว่าแต่ก่อนโพสต์ปุ๊บ ข้อความหลังบ้านเต็มเลยเนาะจ้ะ <laughs> พระสวามีจ่มแล้วจ้ะ บอกว่าอย่าโพสต์อีก <laughs> เอ้าเฮาโพสต์บ่ได้โพสต์ขายของนี่เฮาโพสต์ว่าเฮามีอันนี้ซื่อๆ <laughs> คราวเดียวเด้งมาเนาะจ้ะข้อความหลังบ้าน <laughs> อ่าหมุนหน่วยหน่อยกำลังมาเนาะจ้ะ อันก่อนได้เก็บอาทิตย์ละเที่ยจ้ะ นี่สองหน่วยนี่เฮาก็พอเก็บแล้วจ้ะ สองหน่วยนี่เฮาก็พอเก็บแล้ว มื้อนี้สิได้อันคู่กันบ่บุ ก็บ่ฮู้กันถ้าบ่คู่กันก็บอกเขาเจ้าอาทิตย์หน้าเนาะจ้ะเนาะ คนฟิลิปปินส์นี่เขาเจ้าก็กินผักดีเด้อจ้ะ กินผักดี กินผักดีทนาย นี่จ้ะ เป็นไง แต่ละต้นอันอันหน่วย <laughs> กุดกุดกิดกิด <laughs> คิดได้กินแล้วจ้ะหน่วยกุดกุดกิดกิดหน่วยน้อยๆเนาะจ้ะเนาะก่อนกับขัวใส่ไข่เด้อจ้ะขัวใส่ไข่ ขัวใส่ไข่แล้ววันนี้ <laughs> ก็เจ้าว่าก่อนเจ้าคือกินอาหารคือจังฟิลิปปินส์เนี่ยเออข่อยมักอาหารฟิลิปปินส์ก็เลยว่าจั่งซี้อุ้ยมันก็เป็นหน่วยจั่งซี้เนาะบาดนี้ เบิ่งหรือว่าแมงจอหรือว่าจั่งใดคือจั่งสิเน่าแต่เราก็สิตัดแล้วล่ะ ตัดแล้วล่ะนี่จ้ะ อืมหน่วยหน่วยน้อยๆก็กำลังสิมาเนาะจ้ะเนาะ ปลูกอยู่นี่สี่กระถางล้อรถเนาะจ้ะว่า สี่กระถางล้อรถเนาะจ้ะ นี่สิได้จักปอนด์บุมันเบาไหมจ้ะมันเบา มันเบาเนาะ อืมหน่วยน้อยๆหน่วยน้อยๆก็มาแต่ว่าอันมันเป็นหยัง เป็นเหี่ยวๆแล้ว นี่จ้ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ หน่วยน้อยๆก็มาอยู่เนาะจ้ะเนาะ วันนี้จะได้กี่ปอนด์เนาะ นี่จ้ะ มะระของเฮาเนาะจ้ะเนาะ นะ เอาเอาผู้ตัดมะระเอาตัดขนาดตัดมะระตัด ตัดไม่ขาดเลยครับ นี่จ้ะ ตัดนะคะตัดมะระค่ะ <laughs> มีการกำกำระว่างกำระว่างนะจ๊ะ
ตั้งน้ำหนัก
<laughs> ชั่งน้ำหนักนี่จ้ะเอาตัดตัดตัดจะกำระวัง <laughs> มีหอดการกำระวัง <laughs> เอาตัดเร็วๆ <laughs> มีงานต้องทำนะคะ ผักบุ้งกระเจี๊ยบยังไม่เจ็บค่ะ <laughs> เล็งแล้วจ้ะเล็งงานแล้วพุ่นที่แรกก่อนเอาถาดมากกับราชิตัดมะระเนาะจ้ะ ปลาสวามีมาตัดจ่อยเอาตัดตัดกันนะ แดดเนาะจ้ะแดดร้อน เอาถุงถือถุงมา <laughs> ถือถุงมาพี่ย่างไปดูหลาย <laughs> เร่งค่ะเร่งค่ะเร่งงานค่ะเร่งงาน ก่อนเร่งค่ะก่อนเร่งเล่าได้จ้ะแต่ว่าเล่าเร่งก่อนบ่ได้ <laughs> นี่จ้ะ ติดหนี้ติดหนี้มะระเนาะจ้ะติดหนี้มะระอยู่ประมาณสองสามปอนด์ บ่คันได้รับปากลูกค้าเนาะจ้ะว่ามีบ่มี บ่คันได้รับปากค่าเขาเจ้า จ้ะ โอเคค่ะคลิปเฮาจะยาวเกินไป สองสามหน่วยพู้นเนาะ เร็วสองสามหน่วยตัดมา <laughs> เร่งค่ะเร่ง อีกหน่วยหนึ่งสุดท้าย นี่จ้าโอเคค่ะก่อนขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะมาเบิ่งอย่าเฝ้า
เกี่ยวไปตัด
<laughs> เออ
ส่วนพูน
นี่จ้า อีกสองประมาณสองสามหน่วยนะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นี่จ้าเฮาเก็บได้มือนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ เตรียมตัวที่จะส่งลูกค้าเนาะจ้ะมีแมงนำเนาะ มีแมงนำปลอดสารของแท้จ้ะ บ่มีสิทธิ์จมเนาะจ้ะเนาะลูกค้าเขาแต่ว่ามีสิทธิ์จมว่าปลอดสาร <laughs> โอเคค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่ๆเพื่อนมาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะตัวนี้ที่ได้ประมาณห้าปอนด์มั้งมันมันเบาเนาะจ้ะมันเบาป้าสมุนของเฮา มานอนเฝ้ามะระให้เนาะจ้ะเนาะน้ำลดค่ะ เฮาก็ต้องรอน้ำขึ้นก่อนนะจ๊ะเฮาจะค่อยได้เข้าในเมืองเนาะจ้ะเนาะก่อนขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อจ้ะที่มาส่งกำลังใจให้ อ่าคำใดที่เว้าผิดเว้า <laughs> หลงก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ